สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Channel apichayalerdp ครับ ผมตองตองอาจารย์ตองนะครับ Karma Tarot นะครับ เข้าสู่การทำนายดวงนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน 2564 นะฮะ การทำนายนี้นะครับ จะพูดในส่วนของเรื่องการงาน การเงินนะครับ สุขภาพ แล้วก็แนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญให้กับตัวคุณนะครับ เพื่อจะได้นำไปปรับใช้นะครับ ในชีวิตประจำวันประจำเดือนนะฮะ อันนี้จะเป็นการทำนายให้ล่วงหน้านะครับผม การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เน้นย้ำเสมอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างนะครับ ไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับผม การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะฮะ ถ้าท่านทราบลัคนาของตัวเองดูแล้วนะครับ ลองไปเปิดฟังดูนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดที่รู้ราศีตัวเองนะครับ ก็ฟังในส่วนของราศีด้วยนะครับผม ฟังควบคู่กันไปเลยนะครับ เพื่อจะได้ไปปรับใช้ในตัวของท่านเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่เพิ่งผ่านมานะครับ ครั้งแรกยังไงก็ฝากนะครับ กดไลค์นะครับวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับผม และกดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเค เรามาเริ่มต้นในส่วนของเรื่องการทำนายของแต่ละท่านกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ชาวลัคนาราศีพิจิกนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ว้าว <laughs> ของแรงจริง พิจิก 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน 2564 นะฮะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ขออนุญาตกรีดไพ่แป๊บหนึ่งนะครับ มาพร้อมละ เริ่มต้นนะครับ พิจิกครับ เดือนมิถุนายน 2564 เป็นยังไงบ้าง ใบแรก ตึ๊บ The Hangman <laughs> Ten of Pentacles King of Swords ครับ Knight of Cups หรือ Prince of Cups นะฮะ Four of Wands Princess of Cups นะฮะ หรือ Page of Cups นะครับ Princess of Swords ครับ หรือ Page of Swords นะฮะ ใบสุดท้าย นิดนึงนะ Five of Wands นะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ไพ่ Major Arcana 1 ใบนะฮะ เป็น The Hangman นะครับ ก็ นิดนึงนะฮะ สำหรับไพ่ Energy ใบนี้นะครับ ก็อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะครับ อาจจะต้องอยู่ในสภาวะที่ อดทน อดกลั้นกับสภาวะบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่ว่า แต่ถามว่าหลีกหนีหลีกเลี่ยงมันไปได้ไหมเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าหลีกหนีหลีกเลี่ยงไปไม่ได้หรอกนะครับ อาจจะต้อง เผชิญสภาวะบางอย่างอยู่ ซึ่งอาจจะกดดันนิดนึง เหนื่อยนิดนึงนะครับ บางคนบอกว่าไม่เหนื่อยนิดนึงอะครับ อาจารย์ต๋อง เหนื่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องทนกันไปนะครับ ต้องสู้ๆกันแหละนะฮะ ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้อะไรหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นมานะครับ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ไพ่ดาบ2ใบคู่กันเลยนะครับ แสดงว่าอาจจะมีเรื่องอะไรช่วงประมาณปักหลังเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะมีทะเลาะปากเสียงนะครับ ไปเกี่ยวข้องกับบุคลากรบางประเภทเกิดขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมมาไล่เป็นทีละเรื่องให้ก่อนนะครับ ผมมาเริ่มต้นกันเลยในส่วนของเรื่องการงานนะครับ การงานเนี่ยเท่าที่มองดูนะฮะสำหรับการงาน ช่วงนี้เนี่ยอาจจะ บางคนนะครับ อาจจะ work from home นะครับ หรือว่า อาจจะทำงานตัวติดโต๊ะติดเก้าอี้อยู่พอสมควรนะครับ ผมบอกได้เลยว่าอาจจะต้องเหนื่อยๆหน่อยในสภาวะช่วงนี้นะครับ มีความรู้สึกเสียดายเสียโอกาสกับสภาวะบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น แม้ว่า เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะ มีการเกริ่น มีการที่คุณพอจะรู้อะไรล่วงหน้ามาบ้างแล้วแหละนะฮะ แต่ว่า คุณก็ยังเหมือนทำใจหรือว่ารับสภาวะอะไรตรงนี้ไม่ค่อยได้นะครับ ปล่อยมันไปนะครับ energy ที่ไม่ดี คนไม่ดีนะครับ ถ้าเจอหลีกหนีหลีกเลี่ยงมันไป เดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างดีแล้วแหละนะฮะ อย่าไปใส่ใจอะไรกับตรงนี้มันมากนะครับ เพราะว่า แลดูแล้วเนี่ยคุณจะได้รับในส่วนของสิ่งดีๆ ต่อจากนี้มา Ten of Pentacles โผล่มาเลยเห็นไหมนะครับ อาจจะมีความคิดที่จะริเริ่มทำสิ่งอะไรบางอย่างนะครับ ที่เป็นโอกาสดีๆ ซึ่งทำให้กิจการการเงินของคุณเนี่ยมันงอกเงยขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การงานช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องนะครับ กับคนที่มียศมีสีมีตำแหน่งนะครับ ทหารตำรวจตุลาการทนาย นะครับ เกี่ยวกับพวกอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าบางทีมันอาจจะมีในส่วนของ การประสานงานที่มันต้องไปดีลงานเกี่ยวข้องกับคนพวกกลุ่มเหล่านี้นะ แล้วก็ ผ่านพ้นไปได้อย่างโอเคเลยล่ะ ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าน่าจะแย่หรือว่า หงุดหงิดอะไรมากมายนัก แต่ว่าการติดต่อกับคนเหล่านี้เนี่ย คุณก็อาจจะเจอในส่วนของคนที่ คุยยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอคุยผ่านไปได้แล้วเนี่ยก็จะผ่านฉลิวไป ไม่ได้มีอะไรที่ น่ากลัวหรือรุนแรงอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะฮะ ช่วงการทำงานเนี่ย ผมมองว่าคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในองค์กรออฟฟิศ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจ เนื่องจากการคุยกันแล้วมันมีการที่เหมือนพวกกลุ่มคนเหล่านี้มาแทงข้างหลัง หรือว่า ไม่ช่วยเหลือคุณ หรือว่าเอาตัวเองรอดอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ต้องเอาตัวเองให้รอดในช่วงนี้สภาวะสถานการณ์นี้เช่นเดียวกันนะครับ หรือบางทีเนี่ยตัวเขาอาจจะเหมือน อยากจะเอาตัวเองให้รอด เนื่องจากว่าตัวเขาเองเขาก็มีปัญหา อะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันแหละนะครับ มันก็เลยเลี่ยงที่จะแบบไม่อยากจะเอาตัวเขาเองเนี่ยมาให้มันพัวพันหรือเกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยเพื่อปัญหามันจะได้แบบไม่บานปลายที่ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวเขานะครับ จุดนี้มันเลยโยงมาเลยถึงว่าบางทีเราอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นกันในกลุ่มคนออฟฟิศเนื่องจากว่าเราไม่ได้ดั่งใจหรือว่ามันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ ทำให้เกิดสภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ บางทีมันจะมีคนที่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตัวคุณนะครับ ผมมองว่าค่อนข้างโอเคเลยล่ะนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ถือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามา แม้ว่ามีปัญหาอะไรก็ตาม ยังมีคนที่คอยที่จะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณพอสมควรเลยนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยอย่างดี แต่ให้ระมัดระวังในส่วนของเรื่องการพูดการจาการคุยกันนิดนึงแค่นั้นเองล่ะ เพราะว่ามันอาจจะเหมือนมีการที่ขัดแย้งทางด้านคำพูด หรือว่าทัศนคติอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะฮะในส่วนของเรื่องการเงินนะครับ การเงินเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นกับที่บ้านเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และดูแล้ว ก็ สู้ๆผ่านพ้นไปได้ด้วยอย่างดีละไม่ได้มีอะไรที่รุนแรง มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เหมือนเป็นการที่ดูแลบำรุงซ่อมอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ มันจำเป็นที่จะต้องจ่ายนะครับเพื่อ ฟื้นฟูอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาในบ้านของคุณนะครับ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายหรอกนะครับมันอาจจะเป็นในช่วงที่ต้องปรับปรุงนิดนึงนะครับแล้วก็ มีเกณฑ์ที่ได้โชคด้วยนะผมบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคได้ลาภโผล่ขึ้นมาเลยล่ะถ้าจะแบบไปเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยลองไปเสี่ยงโชคกับเด็ก ขาวๆนะครับผิวขาวๆอวบๆดูนะครับคนที่เด็กกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ถูก ลอตเตอรี่นะครับถูกหวยเกิดขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรายจ่ายผมมองว่าบางทีอาจจะใช้จ่ายไปในส่วนของบุคลากรภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นถ้าใครที่อยู่กับคุณพ่อคุณพ่อคุณยังอยู่นะครับผมมองว่าบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับหรือว่าลูกคุณนะครับถ้าใครที่มีลูกเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยถ้าทำประกันไว้ล่วงหน้าก็จะดีนะครับเพื่อจะได้แบบลดทอนในส่วนของค่าใช้จ่ายที่มันจะบานปลายเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะ ในส่วนของเรื่องรถเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันด้วยแหละนะครับจะเป็นในส่วนของพวก ซ่อมบำรุงนะครับอาจจะเป็นในส่วนของ maintenance รถอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยพยายามนิดนึงนะถ้าใครที่เป็นสายขับรถช้าแล้ว ชอบไปอยู่เลนขวาหรือเลนที่เขาใช้ทำความเร็วเนี่ยบางทีคุณอาจจะโดนบีบแตรไล่อะไรอย่างเงี้ยทำให้เกิดการขัดแย้งบีบแตรแล้วแบบมันเกิดอาการที่แบบทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังหน่อยนะ ต่อมานะฮะในส่วนของเรื่องเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคสำหรับชาวลัคนา ราศี ลัคนาราศีพิจิก เลขนำโชคจะเป็นเลขอะไร นะครับ มา เลขที่นำโชคให้กับตัวคุณนะครับมีเลข1นะครับเลข9นะครับลองสลับดูนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเลข5นะครับเลข4เลข2ลองดูนะครับมี9มี5มี1มี4มี2นะครับลองไปเสี่ยงโชคนะครับเผื่อจะได้โชคได้ลาภมานะครับ และดูแล้วมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยค่อนข้างสูงนะครับลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับตามที่ผมบอกดูนะ โอเคต่อมาในส่วนของเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศี พิจิก บางคนอาจจะมีปัญหาในส่วนของพวกมดลูก ริดสีดวงนะครับ ต่อมลูกหมากนะครับ เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลรักษานิดนึงนะครับ ถามว่ารุนแรงอะไรไหม มันอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากหรอก แต่ว่าก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวคุณเองในช่วงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการรำคาญอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น ถ้าใครที่แบบเป็นริดสีดวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะไปหายาทานนะครับ บำรุงตัวเองนิดนึงนะครับผม ก็จะดีนะฮะ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาในส่วนของปวดบ่าปวดไหล่ปวดต้นคอ อย่างบางคนเนี่ยนอนตกหมอนอะไรเงี้ยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ระมัดระวังในส่วนของการหันเอี้ยวหันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนเนี่ยที่อายุมากขึ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะ เกิดสภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยมันทำให้เกิดการทรมานในระยะยาวเกิดขึ้นได้นะครับ ยิ่งอายุมากๆขึ้นแล้วเนี่ยมันถ้ากรอกมาทีนึงเนี่ยทรมานนะ ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะครับผม แล้วก็ มีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นเล็กน้อยนะครับ มันเป็นเหมือนการสวิง อาจจะเป็นการที่บวกลบ1บวกลบ2อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าออกกำลังกายหรือว่ามีการที่ แอคทีฟอะไรตัวเองเนี้ย มันจะลดลงก็ไม่ยากนะครับสำหรับคุณในช่วงนี้นะครับผม ต่อมาในส่วนของเรื่องการทำบุญนะครับ การทำบุญ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้เนี่ยถ้า ใครที่ คุณพ่อ นะครับคุณเสียแล้วนะครับหรือว่าคุณมีลูกคุณที่หลุดไปอย่างเงี้ยช่วงนี้พยายามทำบุญให้เขานิดนึงนะครับก็จะดีนะครับอุทิศบุญให้กับเขาแล้วก็เป็นการเสริมดวงให้กับตัวคุณด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับมีรถลาใช้อยู่นะ ทำบุญกับรถลาที่คุณใช้อยู่หน่อยอาจจะเป็นการไหว้แม่ย่านางนะครับทำบุญไหว้แม่ย่านางก็จะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สวดมนต์นะครับสมาทานศีลนะครับแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณที่ติดตามอะไรคุณมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อจะได้แบบ ผ่านพ้นอะไรหลายๆอย่างไปได้อย่างดีนะครับไม่ได้แบบติดค้างอะไรกันนะครับผมอันนี้คือแนะนำไว้แล้วก็ถ้าใครที่มีโอกาสหรือว่ามีกำลังทรัพย์นะฮะผมแนะนำนะว่าให้ซื้อแบบพวกปลาหน้าเขียงนะครับที่เขาก็แบบกำลังจะโดนทุบหัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปซื้อไปปล่อยนะครับเพื่อเป็นการต่อชีวิตไปการช่วยชีวิตเขาไว้ด้วยนะครับก็ส่งผลให้กับตัวคุณค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวแล้วก็ใครที่มีแพลนที่อยากจะตัดผมหรือย้อมผมนะครับในช่วงนี้ถือว่าเหมาะมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับถ้าทำได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนะฮะก่อนนะครับก่อนครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะยิ่งดีมากๆเลยนะครับอันนี้คือแนะนำไว้นะฮะลองดูนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะฮะถ้าตรงยังไงก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องมาให้ด้วยกดติดตามนะครับแล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นยังไงนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่า feedback เป็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาด้านล่างให้นิดนึงก็ได้นะครับเพื่อจะได้นำมาปรับปรุงในส่วนของวิดีโอของผมด้วยนะครับผมอ่านทุกอันนะแล้วก็ เจอกันใหม่ในส่วนของวิดีโอคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม